เอาสวัสดีครับเมื่อนี้กับมาบอบ้านอีกหลังหนึ่งครับอยู่บ้านสะอาดสมศรีไออำเภอคลองชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับเป็นบ้านซึ่งลูกค้าก็สร้างตามงบกับสร้างสมาบุญศรีหนึ่งอบ850,000ครับ มีขนาด2ห้องนอน1ห้องน้ำแล้วก็ห้องโถง แล้วก็ระเบียงครับซึ่งบ้านหลังนี้ยกสูงประมาณเมตรหนึ่งครับผม กาประมาณ70กว่าตารางนี่ครับผมครับบ้านเพิ่นยกสูงครับผมเดี๋ยวผมพาไปข้างในครับผมครับ นี่เป็นส่วนของหน้าบ้านครับผม หน้าบ้านครับเนี่ย ของบ้านเลยก็ใส่การตกแต่งแบบนี้เลยครับผมเป็นเสาแล้วก็มีการตกแต่งครับบ้านก็สูงประมาณเมตรหนึ่งเลยครับผมเนี่ยครับผมเป็นบันไดหาขันครับ บันไดหาขัน นี่ครับผมโชคดีครับคุณแม่ เป็นเหล้ากำเล็กกำมาได้ครับบันไดหาขัน1 2 3 4 5ครับสูงเมตรหนึ่งเลยครับผมนี่โซนของระเบียงครับเป็นระเบียงอะฮะเป็นเหล้าให้ครับผมนี่ เป็นเล็กกำมะไนครับท่าสีดำครับผมนี่ส่วนของระเบียงกับกว้างประมาณ2เมตรครับลึกเข้าไป กว้าง2เมตร ความกว้าง2เมตรยาว7เมตรครับผมเป็นระเบียงครับระเบียงให้ตัวเป็นตัว L เลยครับผมนี่ครับครับการตกแต่งแบบนี้เลยครับผมนี่ในการตกแต่งแบบนี้อันนี้ก็เป็นเล็กกำมะไนครับถ้าเป็นท่าสีสมชอบสีเดกับแจงผู้รับเหมาครับนี่ ในส่วนนี้ก็เป็น ไม้ตกแต่งทั้งหมดครับนี่ครับผม เป็นบานเลื่อนครับผมลายลูกฟักครับผมเนี่ย เลื่อนปุ๊บซ้ายขวาเลยครับผม ห้องเนาะห้องโถงกับประมาณ18ตารางครับเป็นไฟ LED 6ดวงแล้วก็โคม3สเต็ปให้ครับผมกับมีส่วนเบาส่วนแหว่งเข้าไปครับผมเป็นบานกระทุ้งครับโซนนี่ครับผม เป็นบานกระทุ้งให้เนาะครับผมมีบัวกันเปื้อนเพิ่นก็เอาเป็นสีน้ำตาลครับผมเป็นไฟซ่อนครับ ครับไฟซ่อนครับฟังนังกับบานเรือนครับผมนี่ห้องนอนห้องแรกครับผม ห้องนอนห้องแรกก็ประมาณ 3.5 คูณ 3 เมตรครับผม ในบานเลื่อนในบานกระทุ้งฟังนี่3บานครับ ไฟ LED 4ดวงครับโคมซาลาเปาให้ครับผมมีมุ้งลวดครับทุกบานติดมุ้งลวดไว้หมดครับผมนี่ มุ้งลวดครับมุ้งลวดให้ครับผม อยู่ในงบอยู่แล้วครับผม ลูกค้าบริจาคเพิ่มนะ แล้วก็ นี่ห้องที่2ครับผม ห้องที่2กับขนาด 3.5 คูณ 3 เมตรครับผมห้องนอนห้องที่2ครับเป็นบานเลื่อนฟังนี่เป็นบานเลื่อนนะครับผม ครับเป็นบานเลื่อนให้ครับผม ครับ นี่ครับแอร์กับยี่ห้อไฮเออร์ครับเพิ่นก็ซื้อกับทางร้านเลยครับซื้อกับผู้รับเหมาครับผม จำหน่ายแอร์พร้อมติดตั้งเลยครับผมครับ นี่ระหว่างห้องโถงไปนี่ครับห้องครัวครับผมครับ วิธีการไว้ครับ ครับปึ๊บมานี่ครับเป็นซิ่งตรงครับผมนี่ครับ ได้ตามนี้เลยครับครับ ไอ้ส่วนนี้เป็นซื้อมาให้ ไอ้ทางผู้รับเหมาติดให้ครับนี่ครับผม นี่ผู้รับเหมาติดให้ฟรีครับผม แล้วส่วนนี้ออกหลังบ้านครับบันไดหาคันมีเล่าให้ผม ครับมีการเปื้อนนะครับยังสุดเลยครับผมเดี๋ยวผมให้เบื้องของน้ำครับ นี่ห้องน้ำของเราอยู่ฝั่งนี้ครับครับนี่ เริ่มมานี่ก็เป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำกับประมาณ 2.5 คูณ 2 เมตรครับผม ได้ตามนี้เลยครับผมนี่ตามที่เห็นเลยครับนี่ครับ น้ำอุ่นกับแถมครับ ไอชักโครกก็เป็นของโซซักโครกครับ อ่างด้านหน้าเป็นของ คอตโต้ครับผมมีกระจกให้พอมีราวให้พอครับซึ่งก็อยู่ในงบอยู่แล้วครับ ในงบ 850,000 ซึ่งบ้านหลังนี้ก็อยู่กาฬสินธุ์ของเฮาครับผม อยู่บ้านสาสมศรีครับผม อำเภอคลองชัยเนาะ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับซึ่งเพิ่นก็ไปหาผมที่สำนักงานนะออกแบบตามงบลูกค้าครับมีงบเท่าไหร่คุยกันได้หมดครับสำหรับสร้างสมางครับผม อันดับแรกก็โทรสอบถามก่อนเข้าไปหาที่สำนักงานครับสำนักงานก็ตั้งอยู่อำเภอโกสุมจังหวัดสารคามครับจับ Google Map ไปได้เลยครับผม เดี๋ยวผมสิพาไปสอบถามความประทับใจของเจ้าของบ้านครับผม เอาสวัสดีครับมื้อนี้ก็มามอบบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่บ้านไหนคุณแม่บ้าน
บ้านสะสมศรีจ้า
ตำบลครับ
ตำบลธัญญาอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์จ้า
กาฬสินธุ์ครับเป็นบ้านซึ่งลูกค้าก็สร้างตามงบกับสร้างสมัครบุญศรีในงบเท่าใดแม่ครับบ้านหลังนี้ครับผม
จ้า 85
85ครับตามได้ตามนี้เลยครับผมเป็นขนาด2ห้องนอน1ห้องห้องน้ำแล้วก็ห้องครัว
จ้า
ห้องโถงระเบียงซึ่งบ้านหลังนี้ก็ยกประมาณเมตรหนึ่งครับเป็นบันไดหาขันเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
สร้างแต่ละคนมาเฮ็ดบ้านให้แม่เป็นได
ดี
ดีเนาะครับ
จ้า
ถูกสร้างเนาะครับผม
สร้างได้มากก็ดีดี
ครับผมครับผม
<laughs>
แม่เพิ่นก็ดูแลตลอดเนาะ
จ้า
ครับผม สร้างไอ้สุดท้ายเป็นสร้างสีเนาะที่เก็บงานให้ครับผมครับผม
สร้างสีจ้า สร้างสีก็ดี
ถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมาแถวนี้อยากมาเบิ่งบ้านตัวอย่างของสร้างสมัครเบิ่งได้บ่แม่
เบิ่งได้จ้า
เบิ่งได้เนาะครับผมเขามาเบิ่งได้นะครับอยู่แถวๆนี้เนาะอยู่บ้านสะสมศรีเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า จ้ามาเบิ่งได้ จ้า จ้าบ้านสะสมศรี
ครับผมครับผม กะ
ฮะ
โอ้คุณแม่พึ่งแม่เนาะครับผม
จ้า
คะแนนเต็มร้อยได้คุณใดคุณแม่ก็ประทับใจที่สร้างบ้านกับสร้างสำอางครับผม
ให้200พุ่นละ
ให้200เนาะคุณแม่โอ้สาธุแม่เพิ่นดีใจ
จ้า <laughs>
คะแนนเต็มร้อยให้สองให้สาม
หลายครับ ครับผมแสดงว่าแม่เพิ่นประทับใจเนาะคุณแม่ครับผม
จ้า ทับใจเยอะจ้า
ครับผมแนะนำให้แน่ผู้ใดจะสร้างบ้านกับสร้างสำอางบุญศรีครับ
จ้าแนะนำให้จ้ามีจ้า
มีความเชื่อถือบ่ ครับผมเป็นจังไดสร้างบ้าน
แต่เพิ่นมาถามก็สิบอก เพิ่นไป
เป็นจังไดคุณแม่ที่สร้างบ้านกับสร้างสำอางสบายใจบ่หรือจังได
สำบายใจจ้า
ครับผม เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดงานตามหน้าที่เนาะคุณแม่เบิกงานตามงวดเบิก4 งวดครับผม
จ้า แม่น จ้า
ครับ งวดลงเสาเอกแล้วสุดท้ายคือมอบบ้านครับ
จ้า
เนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
บ่ได้จุกจิกเนาะคุณแม่เนาะ
จ้าบ่ได้จุกจิกบ่ได้ว่า
ครับผม
อันนั้นอันนี้
แม่นครับผมครับผมสรุปว่าแม่ประทับใจเนาะครับผมเนาะ
<laughs> จ้า ประทับใจจ้า
กาอยู่บ้านสาสมศรีครับ
จ้าบ้านสาสมศรี
อำเภอ
ตำบลธัญญาอำเภอกมลาไสย
ธัญญา ครับผม
จังหวัดกาฬสินธุ์จ้า
ครับในงบ 850,000 ครับผมติดตามอย่าลืมครับติดตาม Facebook สำอางบุญศรีแล้วก็ช่อง YouTube สำอาง Channel ครับแล้วก็มีช่อง TikTok ครับผม ครับผมก็มีแค่นี้แล้วเนาะครับผมก็สวัสดีครับผมเนาะคุณแม่ครับขอบคุณครับ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า <laughs>